สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pamperzyy กันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศเยอรมนีเมือง Dresden จุดประสงค์หลักที่เราจะมาเที่ยวกันที่นี่นั่นก็เขาว่าเมืองนี้นะคะ เป็นเมืองที่ได้รับการขนานนามว่า มีตลาดคริสต์มาสที่สวยและใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยทีเดียว
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าในเมืองนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ คือเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าที่สุดเท่าที่เราเคยไปมา แล้วคือเมืองมันดูแบบขลังอะทุกคน
เออมันขลังจริงเพื่อนๆ
เพราะเมืองนี้เป็นหนึ่งในเมืองที่แบบเกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่สองเลย
ใช่
เออแล้วก็เมืองนี้นะคะ เคยเป็นเมืองหลวงด้วย ที่เป็นแบบกษัตริย์มาประทับกันอะไร
ใช่ก็คือง่ายๆ คือทุกคนมันก็อารมณ์ประมาณแบบเมืองประวัติศาสตร์ที่แบบเขาบูรณะขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มีตลาด Christmas market ที่คนชอบมากันอะไรประมาณนี้
ใช่คนนิยมมาและทุกคนอะไรรู้ไหมความพิเศษวันนี้คือ ตอนที่เราลงมาถึงนะคะหิมะตก แต่ตอนนี้น้องละลายไปกันหมดแล้วแหละ
กลายเป็นฝนแทนตอนนี้
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูใช่
หิมะตกหนาวมาก
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาฝากนะ
ทุกคนคะและสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังเราตอนนี้ก็คือ ศิลปะกำแพงที่ทำขึ้นเพื่อการฉลอง แปดร้อย ปีของราชวงศ์ราชวงศ์หนึ่งนะคะ แล้วก็มีความยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง เมตร เขาเป็นการวาดภาพนะคะ บนกระเบื้องเซรามิก ซึ่งเขาบอกว่าเป็นงานศิลปะบนเซรามิกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาทานอาหารกันก่อนนะคะ สิ่งแรก
หิวมากไม่ใช่อะไร
เราอยู่กันที่ร้านลาทาพาสนะคะ
ลาทาปัส
เป็นอาหารสเปนงงมาก
แต่ <laughs> นาโชงงเลย มันคือเม็กซิกันนะครับ อันนี้
แต่ว่าอาหารนะอาหารสเปน
ใช่เนี่ยทุกคนมี มี chicken thigh grilled mushroom แล้วก็มี meatball แล้วก็เป็นกุ้งทอดเป็น
กุ้ง
butter นะครับ ก็กินเล็กๆ น้อยๆ เพราะเดี๋ยวเราไป Christmas market กันต่อก็เตรียมตัวไปกินที่นู่นเลย
หลังจากที่เราทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ เราก็เดินมาใกล้ๆร้านอาหารเลยนะ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ
จุดชมวิวข้างบนสะพานเนาะ
ใช่ เพื่อจะมองวิวแม่น้ำนะคะทุกคน
นี่ทุกคน โอ้โห
ทุกคนเขามีกิจกรรมนะ เป็นวิ่งกระสอบ
<laughs> วิ่งผ่านกระสอบ <laughs> ตลกมากเนี่ยเดี๋ยวดูดูเฮ้ยเดี๋ยวดูนึงขวางทางเขาอยู่เนาะ
ตรงนู้น
<laughs> จริงจังจัด <laughs> โคตรจริงจังเลยทุกคน <laughs> ดูโอ้โห <laughs> ตลกมาก เฮ้ยกิจกรรมเขาดีเนาะไม่เหมือนที่ไทยเนาะแบบเขามาเล่นกลางแจ้งเลยอะ
อุ้ยถุงขาด
หนูขาดเลยทุกคน น่ารักมาก <laughs> ทุกคนคือเราจะมาบอกว่าเมืองเนี้ยแบบคือแบบ history historical city มากๆโอ้โหดูดิ คือทุกทุกที่คือแบบมีความเป็นประวัติศาสตร์หมดเลยอะ
ใช่ มันน่าจะมีมานานมากแล้วด้วยนะ ดูจากสภาพแล้วอะ
ใช่ แล้วแบบมีคนเมื่อกี้ที่เราเห็นกันเนาะมีคนเต้นรำมีคนอะไรกิจกรรมก็ ก็เนาะน่ารักจริงๆใช่
น่ารักมากคนเขาก็เนี่ยออกมา ทำอะไรกันข้างนอก
ใช่ ผมว่าถ้ามีโอกาสก็ควรมาเนาะถึงไม่ใช่ช่วงคริสต์มาสมันก็มีอะไรทำเยอะเหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยวเราตอนนี้เรากำลังจะไปเดินเล่นกันแล้วก็น่าจะไปเจอกันที่ตลาดคริสต์มาสเลยเนาะ
ใช่ เพราะใกล้มืดละเจอกันอีกทีตอนเย็นค่ะ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านคามอนดัสนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับช็อกโกแลตทุกอย่างเป็นช็อกโกแลตหมดเลย
แชมเปญยังเป็นช็อกโกแลตอะทุกคนแล้วเป็นแบบพวกโกโก้พวกผงโกโก้พวกอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่คือเขามีห้องอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่คนเยอะมากเราเลยจะไม่เดินกลับไปแหละ แล้วฝั่งนี้เป็นฝั่งคาเฟ่นะคะ
ซึ่ง
แล้วก็ยังมีช็อกโกแลต
ใช่
museum อีก
สั่งอะไรไปครับไอศครีม
ไอติมเพราะว่าเห็นคนกินอ่ะ
คือที่นี่แม่งไม่ใช่ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเลยอะทุกคนบอร์ดคือแบบที่เขียนบอร์ดคือแบบแม่งภาษาแบบเยอรมันอะ
ใช่ แล้วนะก็สั่ง
ก็เลย
hot chocolate นะคะ
ใช่ของนัทยังไม่ลองกินเนาะของแพมอร่อยไหมดูดิทุกคน
เข้มข้นมาก
สี่สี่เหลี่ยมมันใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนี่ยดูดิ
แบบ มันเข้มข้นมากอะอร่อย มีเค้กด้วยนะ น่ากินมาก เดี๋ยวเราอาจจะกลับมาซื้ออีกรอบ
ตอนแรกว่าจะไป Christmas market เดี๋ยวเดินไปเดินมาก็เจอของนู่นนี่
อืม
ก็ค่อนข้างมีอะไรเยอะเนาะไม่น้อยเท่าไหร่
น่ารักดีเมืองนี้
ใช่เนี่ยเพื่อนๆดู รู้สึกไงบ้างครับ
อร่อย
ฮะมาดูเพลงแล้วรู้สึกอร่อยงงนิดนึงนะ
นี่นะคะข้างหลังของเราตอนนี้ก็คือตลาดคริสต์มาสประจำเมือง Dresden นะคะ ก็ใหญ่และสวยงามมาก
คือคักมาก
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศกันอีกที แต่ว่านี้ก็คือเราอ่ะกำลังชมวิวน้องจากตึกฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งเป็นหอสมุดแบบสาธารณะ
ใช่ก็คือใครก็ขึ้นมาได้เหมือนกันแต่จริงๆอ่ะเราอ่ะจะไปตึกนู้นครับ
ใช่แล้ว
น่าเห็นไหมทุกคนโบสถ์แล้วมันจะแบบเห็นมุมตรงนี้หมดเลยสี่เหลี่ยมนี้หมดเลยแต่
โบสถ์มันคือโบสถ์ ใช่ แต่ ปิดบ่ายสามจ้า
ความเป็น pamperzyy เนาะ
ไม่ค่ะ
<laughs>
เช็ค Google มาบอกว่าปิดหกโมงเย็นเราก็มา
ใช่
พอเรามาเราไปถึงหน้าประตูบ่ายสองห้าสิบเก้าไล่ทุกคนออกมาหมดแล้ว โอ้โห ทุกคนคะ คนเยอะมาก เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ
ใช่
แบบคนทั้งเมืองมารวมตัวกันที่นี่
ใช่ โหดูบรรยากาศ
บรรยากาศ
โอ้โห คือเนี่ยคือ feel ของคริสต์มาสที่แท้จริงนะเพื่อนๆ สุดยอด
ทุกคนคะ หลังจากที่เดินกันมาสักพักเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตลาดคริสต์มาสที่นี่มีไม่เหมือนที่อื่น นั่นก็คือเขาตกแต่งแบบบนหลังคาร้านแบบน่ารักมากๆ แบบไปที่อื่นส่วนใหญ่มันก็เป็นแค่แบบเป็นซุ้มเป็นหลังคาธรรมดาแต่ที่เนี่ยบนหลังคามันจะมีพวกหุ่นไม้แบบเป็นตัวขยับขยับเนี่ยอะไรแบบเนี้ยทุกคนมันก็แบบแล้วมีทุกทุกร้านเลยนะ ไม่ใช่มีแค่ร้านเดียวนะ
จริง คือแบบมันทำน่ารักมากแบบเหมือนแบบมันเป็นแบบงานฝีมือด้วยเนาะเป็น
อ่ะ
handmade อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ดูดิ อย่างร้านไวน์อย่างเงี้ยเขาก็มีแบบเออถังไวน์เนี่ย
ถังทั้งบุญ
คือมันคือความพิเศษ
ใช่
ของที่นี่นั่นเอง
สุดยอดมากแบบไปมาหลายที่แล้วเหมือนกันนะ เอาจริงๆอ่ะ แต่ที่นี่คือแบบแม่งคือร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆว่าแบบสวยแบบ
ใช
เหมือนอยู่ใน่ เทพนิยายอ่ะเพื่อนๆ
เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้รับการโหวตนะ
ใช่ ใช่ แล้วก็โอ้โห คนเยอะก็คือตามราคาเนาะ ถ้าที่ไหนคนเยอะก็ที่นั่นดีอยู่แล้ว
ใช่
Da ist sie. Dann wollen wir doch gleich mal schauen, was sich darunter
ซานต้า
ฟังเข้าใจไหม
ฟังไม่เข้าใจ
<laughs> ทำใจ
กำลังต่อคิวขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ ราคาคนละห้ายูโร
ถูกนะ แล้วเพื่อนๆคือหนาวหนาวแบบหนาวมากแบบ ตอนนี้คือแบบ feel like คือลบลบหนึ่งอ่ะ
ลบหนึ่ง แต่เราชิลเพราะว่าเสื้อเราหนาแน่น
ใช่ นัดไม่ไหวดูเตอร์นัดดิ
โอเค
โอ้เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนดีกว่า ขึ้นมาแล้วจ้า
Christmas is coming.
จริงดิ โอ้โห ทุกคน สวยมาก สวยจริง
ได้เป็นสตรอเบอรี่เคลือบดาร์กช็อกโกแลต
ๆเป็นไง รสชาติ เฮ้ย ข้างในแบบ เยิ้มเลย
สตรอเบอรี่ฉ่ำๆอืม
เออ ฉ่ำมาก โอ้โห อร่อยปะสตรอเบอรี่ดีไหม น่าจะดีนะ ช่วงนั้นหน้าหนาวด้วย
ใช่ ท้ายนี้เราก็เลือกกินไส้กรอกนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่ไหน
เยอรมันนะครับ เราต้องกินอยู่แล้ว
เยอรมัน ก็ต้องกินไส้กรอก
ซึ่งเราไม่รู้คือเขาพูดไม่ได้ภาษาอังกฤษเราก็บอกว่าเออ
ใช่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เลย
good one good one <laughs> เขาก็จัดจัดมาให้สองอันเลยตอนแรกจะเอาหนึ่งอันแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
เออก็
แล้วก็มีอันนี้ของแพมแพมอยากกิน
เห็ดอะไรไม่รู้
เหมือนคนหนึ่งเขาหอมมาก
<laughs> ใช่
มาขอเริ่มเห็ดด้วยแล้วกัน
เป็นไง
เขาเรียกว่าเห็ดอะไรอ่ะ คือแบบมันอร่อยมากเลยกลิ่นแบบหอม
รสชาติอะไรหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดเออ
รสชาติเห็ด อันนี้แหละสิ่งที่ผมอยากกินที่สุด
คือที่จริงอ่ะไส้กรอกเขาจะขายกับขนมปังนะคะทุกคนคือเป็นแบบฮอทดอกอะแต่เราขอไม่เอาขนมปัง
แต่ว่า มันอิ่มเกิน อันนี้คือแบบไม่ค่อยโดนซอสนะทุกคน
เอาอีกแล้วตาเหลือกตาเหลือกเวอร์อะไม่เชื่อ
อืม
ต้องลองไปกินแหละ
อืม เยี่ยอร่อยมาก โอ้โห เฮ้ย มัน มันพูดไม่ถูกอ่ะ มันไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อนอ่ะ มัน มันเด้งมากทุกคน มันเด้งแบบเด้งมากๆเดี๋ยวค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้แพมกินดู ดูลองกินดู เด้งแบบเด้งมาก อร่อยมากอีแย่อร่อยจริง เด้งยังไหมเด้งมากเลยแบบ
อืมไม่เอาซอสเอาซอสออกเลย
ทำไมอ่ะ ไม่ชอบเหรอ ไม่แต่อร่อยเนาะ ตัวเนื้อมันอ่ะ ดูมาก ขอตัวไปกินก่อนด้วยแต่ช่วยแพมนะช่วยนะ
นะเจอไม่ได้ตอนนี้กำลังมากินของหวานนะคะ นั่นก็คือ
ซึ่งรสที่สั่งก็คือ
นูเทลล่า
ตาม step อร่อยที่สุดร้านรสนูเทลล่า
ใส่นูเทลล่าแบบจัดเต็ม
อุ้ยเยอะนะเนี่ย เยอะกว่าที่อื่นนะเนี่ย อันนี้เอาจริง โอ้น่ากิน สุด น่ากินจริง
ว้าวแต่คือสภาพแบบกินแบบโรตีอะ
ผมว่า ใช่
แบบห่อกระดาษอะ
ใช่
โอเค
โอ้ย ควันออกปากเต็มเลย สูบบุหรี่ปะเนี่ย โอ้โห
โอเค
โอ้โห ดูควันเคฟดิดูเพื่อนๆ
เรา เรามาชิมกัน
เป็นไง เฉยเฉยๆอร่อยเหรอ เฮ้ย ไม่คาดหวังนั่นน่ะ
เฮ้ยแป้งเครปอร่อยมากเฮ้ยทุกคนแป้งเครปอร่อยมาก
นะ
เป็น texture ที่ไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต
ขอดูขอดูหน่อยขอดูไส้ข้างใน เออ
มันนุ่มแล้วก็ดื๋ยอ่ะ get ปะ
หึอะไรคือคำว่าเดือยวะ <laughs> เดือยคือแบบเด้งๆเหรอ
เด้งๆอ่ะเออ
enjoy ของคาวแล้วของหวาน สุดยอด เยิ้มเยิ้ม
หลังจากที่ enjoy กับบรรยากาศตลาดคริสต์มาสได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในตลาดคริสต์มาสที่ดีที่สุด ซึ่งเราก็เห็นด้วยทุกประการนะคะ ดีทุกอย่าง แบบทั้งบรรยากาศการตกแต่ง แบบทุกอย่างมันโอเคอ่ะขอ่
ใช
คือตอนแรกเราคิดว่าตลาดคริสต์มาสทุกที่มันจะเหมือนเหมือนกัน แต่แบบที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะว่าอาหารมันก็ไม่เหมือนอย่างเช่นแบบปกติที่ลอนดอนหรือว่าที่อื่นก็จะมีแค่แบบ
ฮอทดอก
ชูโรสฮอทดอกชูโรสฮอทดอกแต่ที่นี่มันมีหลายอย่างมากของหวานเขาก็แบบเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ
ใช่ ใช่
แล้วก็คือมันดี
ใช่ครับคือสิ่งสิ่งที่น่าชอบที่สุดของที่นี่นะคือตกแต่งร้านจริงๆ คือไม่ใช่แค่ข้างหน้านะไอ้ไอ้ข้างบนข้างบนอ่ะที่เราถ่ายกันให้ดูเห็นเยอะๆอะครับ
ใช่ทุกร้าน ใช่ที่ตรงหลังคาเขาอ่ะก็คือเขาแต่ละร้านก็คือเป็นแต่งเป็นตามเอกลักษณ์ของตัวเองเลย
handmade หมดเลย เหลือเชื่อมากแบบเฮ้ยมันมันดีจริง แล้วก็มุมบนก็คือแบบสวยงามทุกทุกประการคือแบบไม่มีข้อโต้แย้ง
หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ที่เราพาทุกคนมาเที่ยวกัน แล้วก็ขอจบคลิปเยอรมัน อี พี หนึ่ง ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็รอติดตามด้วยนะคะว่า อี พี สอง เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่เบอร์ลินแล้วก็แฮมบวร์กกันค่ะ
อย่าลืมกด
ไลค์กด Subscribe
กด กด
แชร์
กด
กระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ด้วยนะครับเจอกันครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
And we'll toast the night away because Christmas is coming our way.